เช้านะคะกับคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะในเรื่องราวของทางด้านทีเฟกตอนนี้ยังท้ายๆกันอยู่สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่มอนครับ
ค่ะทางด้านทีเฟกเองคุณปิงบอกว่าให้ short สั้นๆ ของคุณจุ้ยเป็นไงอาการของคุณจุ้ยเอง
ครับ
ที่ทางตลาดทีเฟกยังยืนได้ไหมคะ
ก็ อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ในแง่ของ time frame daily เนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือยังอยู่หน้า long เหมือนเดิมนะแล้วก็โฟกัส stop loss ที่938จุด นะครับทีนี้เนี่ยพอดูใน time frame สั้นๆ1ชั่วโมงนะฮะ ถ้าจะให้ผม short สั้นอ่ะผมอาจจะ รอให้เขาย่อมาทางด้านล่างดีกว่านะฮะแล้วก็ ค่อยเปิด long นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราดูนะฮะกรอบแนวรับนะทั้งช่วงบ่ายๆคล้ายๆตลาดแบบนี้นะฮะ ก็ต้องปรับนิดนึงนะปรับจากแนวรับ เมื่อช่วงเช้าที่เราคุยกันที่954จุดเนี่ยมันลงไปไม่ถึงนะครับผมตลาดหุ้นยุโรปเปิดก็บวกต่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตปรับแนวรับนะฮะขยับมาอยู่ที่962จุด นะครับก็จะเป็นแนวรับถ้าสมมุติว่ามีโอกาสย่อนะก็ถือว่าเป็นโอกาสในการเปิดลองได้เหมือนกันนะฮะส่วนจุด stop loss ก็คือ ถ้าดูกันตอนนี้นะก็จุดนี้962นะครับส่วนเป้าหมายทางด้านบนนะฮะอาจจะมองไกลสักหน่อยนะฮะวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ถึงหรอกนะฮะก็คือ978นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องรอลุ้นนะฮะในสัปดาห์หน้าไปเลยครับผม
สำหรับใครที่ได้ถือสถานะ long มา ส่วน stop loss สถานะ long time frame day ค่ะ
Time Frame Day 938ครับผม
ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะฮะ
ถูกต้องครับ
938 time frame day แล้วก็ time frame 1 ชั่วโมงล่าสุดค่ะ
Time Frame 1ชั่วโมงเนี่ยstop loss เราให้ไว้ที่962ครับผม
สองระดับแล้วนะฮะเพราะว่าอันเมื่อเช้าพี่จำได้คือ954แต่มันไม่ถึง
ใช่
สำหรับ time frame สั้น 1 ชั่วโมงนะนักทุน
ครับ
ค่ะ time frame สั้นแท่งนี้ก็น่าแท่งสุดท้ายแล้วนะฮะ stop loss ที่962ค่ะ
ครับ
ได้ทำไมเชื่อว่าตลาดมันยังแข็งอยู่ในลักษณะนี้คะคุณจุ้ย
คือความจริงมัน ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อนะฮะแต่ว่าดูโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยของ บรรยากาศนะของโฟลว์ของเงินนะไม่ได้เฉพาะแค่เมืองไทยนะดูในภาพใหญ่เลยในภาพ global เลยนะคือ ที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผมมองว่าเจ้าตัว US Bond Yield เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็มันยังไม่มีทีท่าว่าจะอ่อนลงมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยมันยังคงออกนะออกหนีจากสินทรัพย์ป้องกัน ความเสี่ยงนะมาอยู่ในสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ซึ่งนั่นก็คือหุ้นนะฮะสังเกตจากวันนี้ก็ได้นะฮะทองคำเนี่ยนะขออนุญาตพูดถึงทองคำนิดนึงนะทองคำเนี่ยวันนี้เนี่ยนะฮะล่าสุด 1,891 เหรียญก็หลุดนะฮะบริเวณแนวรับ 1,900 นะฮะลงมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยยิ่งตอกย้ำว่าเม็ดเงินชั้นเนี่ยไม่อยากที่จะอยู่กับสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนต่ำครับผม
อ๋อใช้ product ต่อ product เปรียบเทียบกันอยู่ในตอนนี้นะฮะ
ครับ
ถึงการเคลื่อนย้ายของเม็ดเงินนั่นเอง โอเคได้ค่ะ ส่วนทางด้าน ตัว option ล่ะคุณจุ้ยก็ยังสถานะเดิมอยู่ป่ะฮะ
option ยังเหมือนเดิมฮะยังอยู่ฝั่ง long call นะฮะเหมือนเดิมแล้วก็
ค่ะ
strike ที่เราแนะนำเมื่อเช้านี้คือเท่าไหร่นะ call
4,025
1,025ใช่ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ ถือสถานะต่อไป option อ่ะ หมดยังทองไหมทองไหม
เอาทองนิดนึงทองนิดนึงพอดีว่าทองเนี่ยที่เราคุยกันไว้ที่
เชิญเชิญ
1,900 เหรียญนะตอนนี้เนี่ยมันหลุดลงมาแล้วนะครับหลุดลงมาแล้ว
หลุด
เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนที่เราเตรียมไว้เนี่ยในช่วง night session เนี่ยผมขออนุญาต ลบแผนเดิมทิ้งไปก่อน เนื่องจากว่ามันหลุด 1,900 ซึ่งเมื่อเช้าที่เราคุยกันก็คือถ้าหลุด 1,900 เนี่ยมันเป็นจุดหนีนะสำหรับ time frame 4 ชั่วโมงครับผมสำหรับขาลอง
ค่ะ time frame 4 ชั่วโมงนะฮะก็แตะเส้น200วันไปแล้วนะฮะ
ครับผม ครับ
<coughs> เด้งไหมเด้ง short หรือยังไงต่อจากนี้ฮะ
ต่อจากนี้ผมให้นิ่งๆก่อนนะฮะแล้วขอดูใน time frame daily ให้มันชัดๆอีกทีว่า สถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่ามันมีจุด stop loss ของขา long ใน time frame daily ที่มีแนวรับแข็งๆเนี่ยที่ 1,873 เหรียญครับผม
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนว่า เนื่องจากว่า US bond yield อย่างที่บอกมันเป็นภาพขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่เทรดใน time frame daily และอยู่ขา long นะฮะผมแนะนำ ลด position ลด position
มันจะหลุดไหมล่ะฮะ1873
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลุดหรือไม่แต่ถ้าสมมติว่าดูจาก time frame 4 ชั่วโมงนะตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสหลุดอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไอ้เจ้าตัว1925เนี่ยมันหลุดมาก่อนแล้ว
1925เหรอฮะ
ใช่1925เนี่ยที่เป็นตัว trailing stop ใน time frame
4 ชั่วโมง
daily ของเราเนี่ยมันหลุดมาก่อนแล้ว
อืม
ครับผม
อ่ะนี่คือ time frame 4ชั่วโมงนะฮะที่คุยกับคุณจุ้ยอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับผม
โอเคได้ค่ะ อ่ะหมดละ ต่อไปเงินหรือทองหรือ
เอาเป็น silver ก่อนไหมฮะ
อ๋อเชิญเชิญเชิญค่ะ
สำหรับ silver นะครับล่าสุด26เหรียญ46เซนต์นะครับ โอ้โหผมว่าคล้ายๆกับทองคำอยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ล่าสุด26เหรียญ46เซนต์ trailing stop เนี่ยมันอยู่ที่26เหรียญ75เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ดูนะจบแท่ง daily นะฮะ ไปดูแท่งย่อยๆใน time frame 4ชั่วโมง นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีโอกาสที่จะ หลุด26เหรียญ75อยู่พอสมควรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ silver ถ้าใครมีขา long เอาไว้นะฮะแนะนำลด position นะครับหรือไม่ก็ ปิดสถานะ long ไปก่อนครับผมแล้วก็นิ่งๆก่อนครับ
อืมได้ค่ะ อ่ะก็กระแสเงินกำลังโยกย้ายเม็ดเงินกันอยู่ในตอนนี้นะคะนักลงทุนจากสินทรัพย์ ความเสี่ยงต่ำกลับไปสู่สินทรัพย์ความเสี่ยงสูง ได้ค่ะคุณจุ้ยอ่ะต่อไปคือ Single Stock Future ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
สำหรับ Single Stock Future นะฮะช่วงบ่ายๆนะฮะแทบจะทุกตัวมีลักษณะของการย่อตัวลงมานะฮะแต่ก็ยังไม่ถึงกับเสียทรงนะฮะขอเริ่มต้นด้วย
ค่ะ
TSL ครับล่าสุดอยู่ที่8บาท5สตางค์นะครับ Stop Loss 7บาท45นะครับส่วน Trailing Stop อยู่ที่7บาท95
ค่ะ
ครับถัดมาเป็น CPF ครับล่าสุดอยู่ที่28บาทนะครับ Stop Loss CPF 26บาท25 Trailing Stop 28บาท25นะครับวันนี้เนี่ยมีโอกาสโดน Trailing Stop แต่ทว่าช่วง 2-3 วันที่เราเห็นแท่งแดงนะฮะติดกันเนี่ย volume เนี่ยเขาไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าจะโดน Trailing Stop แต่ผม แนะนำว่ายังสามารถที่จะฝืนถือ long กันไปได้ครับผม
ค่ะ
ถัดมาเป็น TOA นะฮะล่าสุดอยู่ที่34บาท Stop Loss 32บาท75ครับ
ค่ะ
BJC ล่าสุด35บาท50สตางค์นะครับ Stop Loss อยู่ที่34บาทครับ
ค่ะ
K-Bank นะครับล่าสุดอยู่ที่122บาทนะฮะ Stop Loss 112ครับผม
ค่ะ
ปตท.สผ.ครับล่าสุดอยู่ที่104บาท Stop Loss 95 Trailing Stop 102บาท
ค่ะ
PTG ครับย่อลงมาเช่นเดียวกันนะฮะล่าสุด16บาท60สตางค์ Stop Loss 15บาท80 Trailing Stop 16บาท40
ค่ะ
Advance ครับโอ้โหมาแล้วค่อยยังชั่วหน่อยนะฮะอย่างน้อยมี Advance นะฮะช่วงบ่ายที่บวกขึ้นมาได้ล่าสุด184บาทนะครับ Stop Loss 174บาท50สตางค์ครับ
ค่ะ
Q House ครับล่าสุด2บาท42 Stop Loss 2บาท28ครับ
ค่ะ
แสนสิริครับย่อลงมาอยู่ที่87สตางค์นะครับ Stop Loss ของเขาอยู่ที่78สตางค์ครับ
ค่ะ
LPN ครับล่าสุด4บาท92 Stop Loss 4บาท56
ค่ะ
และตัวสุดท้าย BH นะฮะบำรุงราษฎร์นะฮะโอ้ค่อยชั่วหน่อย
บำรุงราษฎร์โอเคโทษที
อ่ะยังอยู่ในแดนบวกได้นะฮะพอให้เราใจชื้นกันได้บ้างนะครับล่าสุด126 บาท stop loss 119 บาท 50 สตางค์ครับผม
ค่ะ
หมดนะครับ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ขออนุญาตถามหุ้นตัวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในกระดานตอนนี้เลยนะคะที่ Most Active นะคะ SCGP ค่ะ
SCGP เอาวันนี้ย่อลงมานะฮะล่าสุด 43 บาท 75 แต่ว่ายังไม่เสียทรงนะฮะจุดที่หลุดแล้วเสียทรงเนี่ยก็คืออยู่ลึกครับ 41 บาท 75 ครับ
โอ้เยี่ยมเลยนะฮะเป็นทางขึ้นอยู่สำหรับ SCGP เพราะจุด stop loss อยู่ที่
ครับ
41 บาทนั่นเอง EA ค่ะ
EA นะครับเอาวันนี้ย่อลงมาเช่นเดียวกันล่าสุด 63 บาท 75 แต่ว่าจุด stop loss ของเขาอยู่ที่ 60 บาท 50 ครับผม
อ๋อลึกขนาดนั้นก็ยังเป็นทางขึ้นใช่ไหมทรงค่ะ
ใช่ใช่ใช่
บ้านปู
บ้านปูวันนี้รู้สึกว่าจะร่วงแรงนะฮะ บ้านปู คือจุดหนีของบ้านปูก่อนจุดหนีบ้านปูอยู่ที่ 10 บาท 90 สตางค์ นะครับซึ่งเมื่อวานปิด 10 บาท 90 พอดีเลยวันนี้ดูแล้วน่าจะงัดขึ้นยากนะฮะบ้านปูเนี่ยไม่ซื้อเลยครับผมไม่ซื้อครับ
หลุด ไม่รับไม่รับ
หลัก ไม่รับหลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่า ขอแนวรับหน่อยนะฮะยังไม่รู้ครับว่าจะรับตรงไหนปล่อยให้เขาไหลไปก่อนครับผม
โอเค ต่อไป GPSC
GPSC นะครับล่าสุดถอยลงมาอยู่ที่ 81 บาท 50 นะครับจุดนี้อยู่ที่ 79 บาทถ้วนครับ
โอเค KCE
KCE โอ้บวกไปได้ต่อนะฮะล่าสุด 50 บาท Stop Loss 46 บาทครับผม
ที่เดิม Delta <laughs> ขอแตะต้องเขาหน่อยนะ
เดลต้าล่าสุด 702 บาทนะฮะโอ้โห
ซิลลิ่งเลยนะ
มีของก็ถือไว้ก่อนนะฮะแล้วให้เล็งจุดโอ้โหจุด stop loss ก็ลึกนะอันนี้ทำใจไว้ก่อนเลยเพราะว่าเขาวันหนึ่งเขาเหวี่ยงได้80 บาทอ่ะนะฮะ stop loss 544 บาทครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้โหกดสลึกเลยนะ stop loss เดลต้าต่อไปปตท. จดไว้นะฮะใครที่โดน
ปตท. นะฮะทรงๆมา3วันล่าสุด 42 บาท 75 นะครับ stop loss ปตท.อยู่ที่ 41 บาท 25 ครับ
40 บาท 25 Kerry KEX ค่ะ
เคลี่ KEX โอเค สำหรับใครที่เล็งๆเคอรี่เอาไว้นะฮะวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมมองว่าน่าตามอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าจุดที่ดูแล้วน่าตามก็คือ ต้องเล่นเหนือระดับ52บาทวันนี้เนี่ยเหนือระดับ52บาททั้งวันเลยนะฮะและช่วงท้ายตลาดนี้ก็ดูแล้วน่าจะปิดเหนือ52นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีของก็ถือไปก่อนนะครับใครไม่มีของก็ค่อยๆตามครับผม
กราฟ Energy ตัวสุดท้ายค่ะ
สำหรับกัฟนะครับล่าสุด37บาท จุดหนีของเขา35.50 บาทครับ
35 บาท 50
ครับ
ขออีกตัว ไทยคมมาละ10 บาท 10
ไทยคมล่าสุด10.10 บาทนะครับจุดหนีของเขา ยังถือก่อนนะฮะยังถือได้ต่อนะฮะแล้วก็ให้ดูจุดหนีที่9.10 บาทครับ
ค่ะ โอเค9 บาท 10นะคะครบค่ะคุณจุ้ยขอบคุณมากเลยนะตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้า ก็ยังเป็นบรรยากาศตลาดที่ค่อนข้างเหวี่ยงเหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณจุ้ย
โอ้เหวี่ยงแน่นอนนะเหวี่ยงแน่นอนนะครับเพราะว่า ความผันผวนของเขานะตอนนี้เนี่ยนะฮะของดัชนีเซ็ตเลยเนี่ยยังอยู่ในระดับ30จุดครับต่อวัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังผันผวนอยู่แน่นอนครับผม
และถ้าเป็นวีคล่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเป็นวีคใช่ไหมฮะถ้าเป็นวีคเนี่ยวีคหนึ่งก็ประมาณ60จุดครับ
ถ้าบวกจาก 1,530 บวกอีก 60 ขึ้นไป อินเด็กซ์ประเทศไทยสัปดาห์หน้าคือเท่าไหร่
ก็ได้ลุ้น 1,590 ครับ
คนที่มีตัวซีรีส์ S Stop Loss ก็คือ
Stop loss time frame day นะฮะ938ครับ
โอเคขอบคุณนะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจเรื่องศาสตราวุธอนุพันธ์ซึ่งคุณจุ้ยได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ในแบบนี้อย่างนี้ ก็ปลายเดือนนี้นะคะนักลงทุนที่สนใจรายละเอียดนี้สอบถามไปได้ที่ @bllmi หรือโทรศัพท์ได้ 0864902823 นั่นเองนะคะช่วงปลายเดือนมกราเป็นออนไลน์นะคะเต็มที่เลยนะนักลงทุนแล้วเราก็จะมีข้อมูลให้ปรีเรียนก่อน2 สัปดาห์แล้วถึงจะเข้าไปเรียนจริงที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้เก็บข้อมูลได้เยอะๆทางด้านอนุพันธ์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าติดตามกับคุณ